สวัสดีครับ กรงลวดนกเขาใหญ่ลพบุรีนะครับ แต่วันนี้ไม่ใช่กรงลวดเป็นกรงไม้ไผ่ กรงโหลตลาดทั่วไปครับผม นะครับวันนี้มานำเสนอ ทรงมันครับผม ทรงมันจะมาไม่เหมือนกันนะครับนี่ มันมีทรงอ้วนๆก็มีครับ ทรง ถักหวายบนหวายล่างเป็นหวายอ้วนๆก็มีครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นทรงออกกระบอกกระบอกครับนี่ที่ผมมาโชว์ครับ ตัวนี้เป็นกรง360 บาท ไม่ได้ถักหวายบน ไม่ได้ถักหวายล่างนะครับ นี่ครับ ทรงจะเย่ๆนะครับ ถ้าจะเอาผมดัดให้ได้ครับ ผมดัดให้ตรงได้ มันเอียงๆหน่อยครับนี่เพราะว่ามันทับกันมาครับผม ผมก็มาดัดได้ ใส่ลวดบนใส่ลวดล่างนี่ครับ จะแข็งแรงแน่นอน ครับผมใส่ลวดบนใส่ลวดล่าง ถักเชือกได้ครับผม ราคาก็จะเพิ่มไปครับผม แต่ถ้าเป็นกรงเปล่าๆเลยไม่ได้ทำอะไรเลยรับมาขายเลยอยู่ที่360 บาทนะครับกรงไม่ได้ถักหวาย ไม่ได้ถักลายนะครับ จะเป็นกรงนี้ครับ ตัวนี้อยู่360 บาทครับนี่ ตัวนี้เป็น ถักหวายบนถักหวายล่าง ถักลายบนถักลายล่างนะครับ อยู่ที่380 บาท ราคายังไม่รวมค่าส่งนะครับ นี่ครับ สนใจทักมาได้ครับ ที่ผมมารีวิวนี่มาจะมาดูพวก ไอ้มันจะออกทรงกระบอกกระบอกหน่อยนะครับ ไอตัว360 บาท มันจะออกทรงกระบอกกระบอกหน่อยครับ เพราะว่าลูกค้าเขาหากัน นี่ครับ ที่ผมดูแล้วมันจะออกทรงกระบอกกระบอกหน่อย นี่ครับมันจะอยู่นี่ นี่ครับ มันจะออกทรงกระบอกกระบอกหน่อยครับนี่ นี่ มันจะออกทรงคล้ายๆทรงกระบอกหน่อย ที่ผมดูไว้มันมีประมาณ 3-4 ใบนะครับ ที่ทรงออกคล้ายๆทรงกระบอกเลยครับ มันจะไม่ค่อยอ้วน นี่ครับ แต่ถ้าไม่ใช่ทรงกระบอกจะเป็นทรงพวกนู้นครับนี่ มันจะออกป่องๆหน่อย ถ้าสนใจดูรูปก็ทักมาในไลน์ครับผม 0950141549 แต่ถ้า เอาไปแล้วบอกว่าเพิ่มลวดได้ครับผม เพิ่มลวด3เส้นได้2เส้นได้ ราคาก็จะขึ้นตามที่เราต้องการครับ เปลี่ยนประตูได้ เปลี่ยนคอนได้ คอนเป็นไม้เครือได้ เป็นไม้เครือพันได้ครับผม เปลี่ยนที่เหยียบนกใหม่ ที่อาบแดดนกใหม่ได้ เป็นแผ่นมีเนียมบางๆครับผม มีเนียมบาง มีเนียมสองฝั่งนะครับ ไส้กลางเป็น พลาสติก ใช้ได้เป็นสิบๆปีครับผม ที่บ้านมีครับ นี่ครับที่ผมให้ดูนี่ลูกค้าเขาถามมันมาเยอะครับผม มันจะออกทรงคล้ายๆทรงกระบอกกระบอก ครับมันจะได้มาประมาณ 3-4 ใบ ที่ผมคัดแล้วนะครับว่ามันออกทรงกระบอกกระบอกหน่อย นี่ครับกรงมีเยอะครับผม ตอนนี้ผมเอามาไว้บ้านตาครับไม่มีคนอยู่ นี่ครับลูกนี้ก็เป็น ทรงออกกระบอกกระบอกด้วยครับแต่มันไม่อ้วนครับผม นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็น360 บาทครับผมส่วนนี้ ที่ไม่ถักลายครับ ชุดนี้มันจะออกทรงอ้วนๆนิดนึงครับนี่ถักหวาย ถักลายบนถักลายล่างจะออกทรงอ้วนๆครับ ได้มา2แพรครับ เหลือแค่นี้แล้วนะครับ สนใจรีบๆไปครับหมดเร็วครับ สนใจ เพิ่มเติมตรงไหนทักมาได้ทักถามได้โทรถามได้ครับผม 0950141549 จะเพิ่มประตูจะเปลี่ยนประตูใหม่เป็นประตูไม้ประดู่ จะเปลี่ยน แผ่นอาบแดดนกใหม่ก็บอกได้ครับผม จะทำ คอนใหม่คอนเป็นเครือพันก็ได้บอกได้ครับผมราคาก็จะ ถามราคาได้ครับไม่ซื้อไม่เป็นไร นี่ ทรงนี้มันจะเป็นทรงอ้วนๆนะครับนี่เดี๋ยวผมตัดให้ดู ทรงอ้วนๆนี้ได้มาประมาณ2แพรครับ ได้มา2แพร ผมตัดแป๊บนึงครับ นี่ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับกล้องสั้นหน่อย นี่ครับมันจะทรงอ้วนๆนะครับ สวยดีครับ นี่ตัวนี้อยู่380 บาทครับ จะเพิ่มลวดได้เพิ่มลวดครับผมเพิ่มลวดจะสวยเลยครับแข็งแรงด้วย เพิ่มลวดหยอดกาวร้อนแต่ชุดนี้มาได้นี่มันแข็งปักเลยครับนี่ แน่นกว่าชุดที่แล้วครับผม เนี่ยมาหยอดกาวเพิ่มครับ แข็งแรงแน่นอน เนี่ยทรงนี้ก็จะเป็นทรงนี้ครับทรงอ้วนๆอย่างนี้ครับ แต่ไม่ถึงกับฟักทองนะครับจะเป็นทรงนี้ครับออกอย่างนี้ ใครชอบก็โทรมาได้ครับผม 0950141549 ราคา380 บาทกับ360 บาทถ้าเปลี่ยนประตูใหม่เป็นประตูครึ่งกรงกับตามรีวิวครับดูรีวิวได้มันจะมีรีวิวให้ดูอยู่ครับใน ช่องผมครับนี่ครับ เปลี่ยนประตูเปลี่ยนคอนใส่ลวด เปลี่ยนที่อาบแดดนก บอกได้ครับผมจอดกาวร้อนให้ทุกใบ ครับราคาก็จะเพิ่มไปตามที่เราสั่งนะครับ ทักมาถามได้มาโทรมาถามได้อยากดูรูปเพิ่มเติมโทรมาได้ถามได้ทักได้ แอดไลน์ก็เบอร์ 0950141549 ครับผม มีแค่นี้ครับเหลือแค่นี้ครับ สนใจโทรมาครับผม ทรงนี้ก็สวยนะนี่ เนี่ยชุด2ชุดนี้ครับ จะแน่นมากเลยครับ ไม่รู้เจ้าไหนทำนะครับแต่แน่นแน่นมากเลย ไอชุดก่อนๆนี่มานี่ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ครับชุดนี้มาแน่น แน่นตับเลยครับ2ตับนี้ แทบไม่ต้องหยอดกาวครับหยอดกาวสักหน่อยก็แจ๋วเลยครับ แต่ชุดนี้นี่ ผมดูแล้วมันออกทรงกระบอกกระบอกครับผมเลยเอามาถ่ายรีวิวเพราะว่าลูกค้าถามกันมาเยอะครับผม นี่ครับ นี่แบบนี้ก็สวยครับนี่ สั่งแต่งเพิ่มได้นะครับ เนี่ย ใส่เชือกตรงนี้ได้บอกผมได้ครับใส่เชือก เพิ่มเชือก ร้อยเชือกครับตรงนี้ ร้อยรับ ร้อยบนร้อยล่างเนี่ยบอกได้ครับผมทำให้ได้ครับ สนใจก็โทรมาถามทักมาถามได้ครับ แต่งให้แน่นหนาแน่นอนครับผมแต่งให้แข็งแรงแน่นอน ถ้าส่งไปแล้วเสียหายส่งคืนกลับมาครับผมเดี๋ยวผมส่งลูกใหม่ไปให้ ถ้าส่งไปแล้วมันพังเสียหายนะครับ นี่ครับ มีอยู่4ใบนะครับดูแล้วผมดูแล้วมันออกทรง กระบอกกระบอกครับนี่ ว่าชุดนูนๆมันจะอ้วนๆนะครับผมดูแล้วมันออกทรงกระบอกกระบอกครับ ผมเลยเอามาถ่ายรีวิวเพราะว่าลูกค้าเอาทักมาถามแล้ว ผมหาไอ้ไลน์เขาไม่เจอครับ ลูกค้าก็ทักมาเยอะครับหาไม่เจอ สนใจก็โทรมานะครับ ส่วนกงหวายนี่กงหวายหมดแล้วนะครับ รอชุดใหม่มาครับผม ชุดใหม่มาเดี๋ยวผมโทรเดี๋ยวผม ลงคลิปให้ อาจารย์ทุกท่านได้ดูกันนะครับ เอามา6ใบหมดแล้ว สนใจก็โทรมานะครับ 0950141549 ครับผมขอบคุณครับ